สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Mental Health Around รายการที่จะสร้างความรอบรู้และให้คุณเข้าใจทุกเรื่องสุขภาพจิตครับพบกับผมเช่นเคยครับมอสยงยุทธผิวขำผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับสำหรับวันนี้เรามีหัวข้อที่จะมาร่วมนั่งพูดคุยแบ่งปันกันนะครับเป็นปัญหาที่เรียกได้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ย เกือบทุกบ้านที่มีเด็กจะเจอปัญหานี้นะฮะนั่นคือเรื่องของ การติดเกมนะสำหรับหัวข้อในวันนี้ของเรานะครับเข้าใจให้มากขึ้นเด็กติดเกมแค่ติดหรือมีปัญหาทางจิตเวชนะวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญนะครับถึงสองท่านด้วยกันที่อยู่ในวงการจิตเวชเด็กนะฮะก็จะคลุกคลีกับเด็กๆคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวนะครับที่มีปัญหาหรือว่าเข้ามาร่วมปรึกษากันนะครับขอต้อนรับนะครับวิทยากรของเราท่านแรกนะครับเป็นนักจิตวิทยาคลินิกนะครับพี่ปิ่นนะครับศิวพรตุ้ยเต็มวงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับและอีกท่านหนึ่งนะครับเป็น พยาบาลจิตเวชเด็กนะครับที่จะดูแลน้องๆเด็กๆนะครับที่มีปัญหาเรื่องจิตเวชโดยเฉพาะนะครับขอต้อนรับนะครับพี่อาจารยาสมานวงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ก็พูดคุยกันสบายๆนะครับเรื่องของเด็กๆแต่เหมือนว่าจะไม่เด็กนะฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราจะทราบดีว่าเด็กๆสามารถเข้าถึง สื่อเทคโนโลยีได้มากขึ้นนะฮะบางบ้านก็จะเห็นเด็กถือ iPad ละเริ่มดูโทรศัพท์แล้วอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
อยากจะทราบนิดนึงครับว่า ปัจจุบันในในประเทศไทยของเราอะครับสถานการณ์ของเด็กติดเกมหรือเด็กที่มีปัญหาเรื่องการติดเกมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือในปัจจุบันนะคะ ก็คือ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราพบว่าเด็กและวัยรุ่นร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ มีปัญหาในการเล่นเกม และจำนวนนี้ในร้อยละห้าอยู่ในภาวะติดเกมนะคะ ก็คือหมายความว่าในเด็กไทยร้อยคนเนี่ย เราจะพบว่าเด็กมีปัญหาในการเล่นเกม สิบห้าถึงยี่สิบ คน และมีปัญหาติดเกมเลยทีเดียวคือ ห้า คนนะคะ ซึ่งในการ ศึกษาวิจัยมาเนี่ย เวลาที่เหมาะสมในการเล่นเกมก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงต่อหนึ่ง วันในวันธรรมดา และ สอง ชั่วโมงต่อหนึ่งวันในวันหยุดนะคะ
อืมครับ โอ้ก็คือมีทั้งเด็กที่
มีปัญหาจากการเล่นเกม
มีปัญหา อา
และเด็กที่มีปัญหาติดเกมถึงค่ะ
อืม
ค่ะ
แสดงว่า ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับติดกับแค่มีปัญหาเฉย
ค่ะ อย่างมีปัญหาจากการเล่นเกม บางครั้งคือเรื่องของปัญหาการจัดการเวลาปัญหาเชิงอารมณ์ปัญหาพฤติกรรมค่ะแต่ว่ามันจะมีประมาณสักร้อยละห้าเนาะ
ๆอื มครับ ครับ
หรืออย่างที่บอกว่าในร้อยคนจะมีสักห้าคนที่มีภาวะติดเกม ซึ่งอาจจะเป็นตัวโรค
อื
ค่ะ ที่ ที่ไม่ได้มีแค่ปัญหาละ
ม
แต่มันมีภาวะ อ่า เสพติดเกมเกิดขึ้น
ครับ เอ๊ะแล้วภาวะเสพติดเกมอะครับเป็นเป็นยังไงถึง เรียกว่าติดครับ
ภาวะเสพติดเกมนี้คืออันนี้เราต้องอ้างอิงจากองค์กรอนามัยโลกเนาะในเมื่อประมาณกลางปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา องค์กรอนามัยโลกเนี่ยมีมติบรรจุให้มีอาการผิดปกติในการเล่นเกมหรือการติดเกมลงไปในคู่มือการวินิจฉัยโรคฉบับที่ สิบเอ็ด อย่างเป็นทางการในหมวดหมู่ของความผิดปกติทางจิต กลุ่มการติดสารเสพติดและการเสพติดพฤติกรรม โดยการติดเกมนี้จะมีอาการคล้ายกับการติดสุรา การติดสารเสพติด การพนัน โดยสามารถอธิบายได้ว่าในระยะแรกเนี่ยค่ะ เด็กจะใช้เกมเหมือนผู้ป่วยใช้สารเสพติด เพราะต้องการฤทธิ์ของสารเสพติดไปกระตุ้นการหลั่งสารที่สร้างความสุขที่ชื่อว่าโดปามีน
อื
ทำให้เกิดความสุขความเพลิดเพลินใจในระยะแรกค่ะ
ม ครับ อ๋อ ลักษณะการติดคือคล้าย ๆ กับคนติด
สารเสพติด
สารเสพติด อ๋อ ก็คือต้องการสิ่งที่ไปกระตุ้นเพื่อให้เกิดสารความสุขใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ ซึ่งพอรู้สึกมีความสุขอะค่ะแล้วก็อยากจะได้รับความสุขแบบเนี้ยอยู่เรื่อย
ครับ
ๆ ทำให้เขาเหมือนหมกมุ่นอยู่กับการเล่นเพื่อให้ได้ความสุข
อื ม
แต่ว่าขาดความสนใจต่อ เขาเรียกว่าความสนุกหรือกิจกรรมอื่น ๆ ที่ทำให้เพลิดเพลินได้ตามธรรมชาติ
ครับ
เริ่มหมกมุ่นอยู่กับการเล่นเกมมากขึ้น เงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่สามารถยับยั้งตัวเองได้ บางทีรู้ว่า อะ มีการบ้านนะ มีสิ่งที่ต้องทำ แต่หยุดยั้งตัวเองไม่ได้แล้ว เกิดการเล่นต่อเนื่อง อย่างเงี้ยค่ะ
อื
อย่างตื่นขึ้นมาบางที
ม
มือถือต้องมาแล้ว เกมต้องมาก่อน
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งนอกจากเรื่องของ เป็นเรื่องของการเสพติด อีกอันหนึ่งมันคงมีปัจจัยแฝงตรงที่ว่า บางทีการได้เล่นเกมทำให้เขาได้รับ ได้รับการเข้ากลุ่ม มีเรื่องที่จะพูดคุยืกับเพื่อน
อ ม ครับ
บางทีมีความท้าทาย เพราะเกมก็จะมีความสนุก แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าระดับที่ยากขึ้นเรื่อย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ พอ
อืม
พอมันมีความยาก บางทีมันมีความตื่นเต้นค่ะ และอีกอันหนึ่งก็คือบางทีบางคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเข้าสังคมกับ เขาเรียกว่าสังคมจริงๆ ดังนั้นการไปอยู่ในโลกของเกมบางทีมันมันง่ายกว่า
อืม ครับ
มันสนุกกว่า เป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน เขาปรับตัวได้ง่ายกว่า อย่างเงี้ยค่ะ บางทีเขาก็จะอยู่กับโลกของเกม โลกของจินตนาการค่ะ เลยทำให้เขาเสพติดตรงนี้มากขึ้น
อ๋อ จริง ๆ ก็มีหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องเลยนะครับกับเด็กติดเกม ไม่ใช่แค่ว่าเขาต้องการเล่นให้เกิดความสุข แต่จริง ๆ แล้วอย่างที่ อ่า พี่ปิ่นได้บอกว่า อ๋อ จริง ๆ มีประเด็นเรื่องของการยอมรับของเพื่อนด้วย การเข้าสังคมด้วยใช่ไหมครับ อ๋อ ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เขาติดเกมหรือว่าหยุดเล่นไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้ว อืม เล่นขั้นไหนครับถึงเรียกได้ว่าติดเกมครับ
ในสำหรับผู้ที่เป็นโรคติดเกมจะมีลักษณะของอาการเสพติดเกมจนควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ ก็คือคนเหล่านี้จะมีความผิดปกติโดยจากสังเกตจากพฤติกรรม ง่ายๆก็คือคนกลุ่มนี้เลือกที่จะเล่นเกมเป็นอย่างแรกเมื่อตื่นนอนมาตั้งแต่เช้านะคะ
อื
เหมือนที่พี่ปิ่นพูดเมื่อกี้นะคะ
ม ครับ
แล้วก็โดยการวินิจฉัยโรคเสพติดเกมจะต้องมีลักษณะสี่ข้อดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง เล่นมากจนเกินไป เล่นไม่รู้จักเวลา เพลินติดลม บางคนเล่นจนไม่กินไม่นอนนะคะ ไม่ทำกิจกรรมอย่างอื่น ทำให้เสียการเรียน เสียสัมพันธภาพกับคนในครอบครัว หรือมีผลเสียต่อการทำกิจวัตรในด้านอื่นๆนะคะ ข้อสองก็คือมีอาการถอนเมื่อไม่ได้เล่น ในที่นี้หมายถึงมีอาการหงุดหงิด อาละวาด ทำลายข้าวของ บางคนมีภาวะเครียดซึมเศร้าเกิดขึ้นค่ะ
อืม ครับ
สาม ก็คือมีความต้องการที่จะเล่นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งจำนวนเวลาที่ใช้เล่น ความทันสมัยของอุปกรณ์ ไอเทม และองค์ประกอบอื่นๆที่เกี่ยวกับการเล่นเกม และข้อสุดท้ายนะคะ มีพฤติกรรมที่ตามมาเพื่อให้ได้เล่นเกม เช่น ขโมยเงิน โกหก ทะเลาะกับคนรอบข้าง ซึ่งในที่นี้ค่ะ
ครับ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากรู้ว่าลูกของเราเนี่ยมีอาการติดเกมไหม เราจะมีแบบทดสอบอะค่ะ ที่ในการทดสอบการติดเกมชื่อว่า Game Addiction Screening Test ที่สถาบัน
อืม
พัฒนาโดยสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ กรมสุขภาพจิตค่ะ
ค่ะ
โดยสามารถสามารถเซิร์ชใน Google ได้
อ๋อ ครับ
ค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะข้อคำถามประมาณ สิบห้าสิบหก ข้อที่ให้เราประเมินตัวเด็กๆค่ะว่าเออมีลักษณะแบบนี้ปรากฏขึ้นไหมมากน้อยแค่ไหน
อืม
มี สิบหก ข้อเนาะค่ะก็เอ่อเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนบ่อยไหมเป็นแบบนั้นอ่าเป็นประจำไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพื่อให้ประเมินแล้วก็จะมีสรุปค่าคะแนนออกมาว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนเป็นเป็นเป็นเกณฑ์ปกตินี่แหละ หรือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงละ เพื่อที่จะได้กลับมาอ่าวิเคราะห์ปัญหาของเด็กๆของเราค่ะ
อ๋อ ก็จะมีคำถามให้คุณพ่อคุณแม่ได้ลองทบทวนนะครับ แล้วก็เช็กดูว่า เอ๊ะ เด็ก ๆ เราเข้าเกณฑ์ข้อไหนบ้าง อย่างงี้ใช่ไหมครับ พอจะมีตัวอย่างคำถามไหมครับว่า
ใช่
จะในแบบทดสอบจะประมาณไหนครับ?
เช่น ข้อหนึ่งนะคะ ก็คือมันจะมีคำตอบนี่คือไม่ใช่เลย ไม่น่าจะใช่ น่าจะใช่ หรือว่าใช่เลยเนาะ คำถามตัวอย่างเช่น ฉันสนใจหรือทำกิจกรรมอย่างอื่นน้อยลงมากนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับครอบครัวแย่ลงเมื่อเวลาตั้งแต่ฉันชอบเล่นเกมเนี่ยค่ะ
อื
ระดับคะแนนก็คือมีระดับคะแนนตั้งแต่ระดับปกติ
ม
ระดับเสี่ยงติดเกม แล้วก็ระดับติดเกมค่ะ
อ๋อ ก็จะเป็นคำถามที่เรียกได้ว่าให้ทบ ให้ทบทวนด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถบอกได้ว่า เอ๊ะ ตอนนี้อยู่ในระดับไหน ยังปกตินะ หรือว่าเริ่มน่าเป็นห่วงแล้วใช่ไหมครับ อื ม แล้วจริง ๆ แล้วสาเหตุของเด็กติดเกมอย่างที่เราได้คุยกันไปเบื้องต้นแล้วเนี่ย นอกเหนือจากสาเหตุเหล่านั้นแล้ว มัน จริง ๆ ลึก ๆ มันมีสาเหตุอะไรอีกบ้างครับ เท่าที่เราเคยประสบการณ์ หรือว่าที่มีคุณพ่อคุณแม่เข้ามาปรึกษา อะไรอย่างเงี้ย ที่เจอเคส
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จริงๆสาเหตุของการติดเกมนี่คือมีหลายๆด้านเลยนะคะ
ครับ
ก็อันแรกก็อาจจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูแล้วก็ครอบครัวเนาะ
อื
อันนี้คือ คือปัจจัยที่ใกล้ตัวที่สุดเลย
ม
เพราะว่า
ครับ
ถ้าอย่างสังคมปัจจุบันเนี้ยค่ะ ครอบครัวหลังๆก็จะเป็นครอบครัวเดี่ยวมากขึ้น คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกกันเองค่ะ อาจจะไม่ได้มีผู้ใหญ่ช่วยเลี้ยง ซึ่งแน่นอนบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็คือทำงานด้วย เวลามีน้อยลงค่ะด้วยการที่มีเวลาน้อยลง
อืม ครับ
หรือว่า อ่าการใช้ชีวิตที่มันเร่งรีบ เวลาที่จะทำกิจกรรมต่างๆลดลง บางครั้งในความยุ่งของการทำงานนะคะ พอมีเวลาลดลง ต่างคนต่างอยู่กับมือถือ อยู่กับกิจกรรมของตัวเอง บางทีเด็กไม่ได้เล่นกับคุณพ่อคุณแม่ สิ่งที่เขามักจะใช้เพื่อคลายเบื่อ ก็จะเป็นเรื่องของการเล่นเกม เล่นมือถือค่ะ
อื
แล้วก็อีกอันนึง
ม
อย่างที่บอกว่าพอ พอคุณพ่อบางทีคุณพ่อคุณแม่ทำงานแหละ แต่พอทำงานเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นว่าทำงานกับคอมพิวเตอร์กับมือถือ ซึ่งบางทีเด็กไม่ได้เข้าใจ หรือบางทีตัวคุณพ่อคุณแม่เองก็อาจจะเล่นเกมไปด้วย บางบ้านนะคะ
ครับ
คุณพ่อก็เล่น คุณแม่ก็เล่น
อืม
ลูกก็เล่น ซึ่งบางทีก็เป็นตัวแบบที่ทำให้เด็กเหมือนอยู่กับมือถือหรือสื่อพวกนี้มากเกินไปค่ะ
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่บางทีครอบครัวมีเวลาน้อย การที่จะมาฝึกวินัย ฝึกในเรื่องของการจัดการเวลา การควบคุมเวลาก็น้อย แล้วด้วยที่บางทีพอเด็กไม่มีอะไรทำ บางครั้งเด็กมีพฤติกรรมงอแง
ครับ
บางทีรบกวนการทำงานหรือการทำกิจกรรมอื่นๆ บางครั้งก็ใช้การแก้ปัญหาคือ อ่ะ ยื่นมือถือให้ ยื่นเกมให้
อ
อ่ะ ไปเล่นืเกมขอแบบอย่าเพิ่งกวนนะ
ม
ขอทำงานก่อน
ครับ
ซึ่งมันเหมือนการวางเงื่อนไขเหมือนกัน ทำให้เด็กเรียนรู้ว่า อ่ะ ถ้าเบื่อให้มาก่อกวนนะ <chuckles> พ่อก็พ่อกับแม่ก็จะแก้ปัญหาคือ
อืม
อ่ะ เอามือถือไป นั้นเมื่อเบื่อเด็กก็จะเริ่มเข้าหาเกมเหล่านี้มากขึ้นค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าพอเวลาเร่งรีบ การแก้ปรับการให้เกมเข้ามาเป็นตัวช่วยของครอบครัวมันก็เยอะขึ้น แล้วพอมันเกิดความเคยชินอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขาดการมีปฏิสัมพันธ์ ขาดการมีกิจกรรม เพราะฉะนั้นพอบรรยากาศในบ้านที่มันดูไม่ได้มีความสุขมาก บางครั้งก็ทำให้เด็กอะเข้าหาเกม
อื
เพราะบางทีพออยู่กับเกมอะมันมีเพื่อน
ม
อ่ะเล่นไปด้วย เดี๋ยวนี้เกมก็จะมีทั้งเล่นด้วย แชทได้ด้วยคุยได้ด้วย
ครับใช่ครับ
มัน มันมีคนที่จะคุยภาษาเดียวกัน บางทีคือภาษาเกมเนี่ยค่ะ
อื
มันก็ทำให้เด็กเหมือน
ม
อ่า เข้ามาอยู่กับวงจรกับเกมอะหนักขึ้นค่ะ นอกจากปัจจัยของการเลี้ยงดูแล้วก็ครอบครัวแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะมีปัจจัยของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ก็เราจะเห็นว่าช่วงหลังๆอ่ะสื่อและเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เข้าถึงง่ายขึ้นราคาก็ไม่ได้สูงเหมือนสมัยก่อนๆค่ะ
ครับ อาใช่ เข้าถึงง่าย
ก็ มีเงินหลักพันอ่ะซื้อมือถือได้ละ คุณสามารถเล่นเกมเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็อินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้เร็วแรง
ครับ
ก็เล่นได้อย่างเต็มที่ ซึ่งพอเรื่องของครอบครัวไม่ได้มีเวลาของกิจกรรมต่างๆแล้วอะ แล้วสื่อก็ยิ่งเข้าเข้าถึงได้ง่ายค่ะ นั้นพอเด็กไม่มีกิจกรรมเริ่มเบื่อ ก็หาวิธีคลายเบื่อที่ง่ายสุดก็คือแค่หยิบมือถือขึ้นมา หยิบเกมขึ้นมาค่ะ
อืม
บางครั้งก็เป็นเรื่องของสังคมโดยส่วนใหญ่แหละ บางทีเด็กอยากเล่นนะ
ครับ
แต่อีกคนที่จะเล่นกับเด็กอะเล่นมือถือ
อื
อ่ะ ก็ไม่ได้มีคนเล่นด้วย
ม
หรือบางทีก็คือ อ่ะ ชวนกันเล่น ชักชวนกันให้เล่น อย่างเงี้ยค่ะ รวมไปถึงสภาพแวดล้อมเดี๋ยวนี้เราเริ่มเป็นสังคมเมืองเยอะขึ้น
ครับ
พื้นที่สำหรับออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมร่วมกันอะน้อยขึ้น อย่างบางคนก็จะอยู่บ้านจัดสรร
อื
อยู่ของใครของมัน
ม ครับ
ค่ะ ซึ่งการมามีปฏิสัมพันธ์อะน้อย เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักให้ ให้เด็กเข้ามาอยู่กับโลกของเกมอะมากขึ้น สุดท้ายก็คงเป็นปัจจัยจากตัวเด็กเองค่ะ
ครับ
บางทีบุคลิกบางอย่างมีผลให้บุคลิกหรือ หรือลักษณะบางอย่างของเด็กที่ทำให้เด็กติดเกมได้ง่ายขึ้น เช่นเด็กบางคนน่ะเก็บตัวเข้ากับคนอื่นได้ไม่ค่อยเก่ง เป็นเด็กพูดน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือบางคนปรับตัวช้า เด็กกลุ่มนี้ก็อาจจะ อ่า มาอยู่กับเกมมากขึ้น ในมุมกลับกันเด็กที่มีความรับผิดชอบ มีเรื่องของวินัยหรือรู้หน้าที่อย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องพฤติกรรมติดเกมอะเราจะพบได้น้อยกว่า เพราะเขาก็จะแบ่งเวลาได้รู้ว่าควรอยู่กับเรื่องไหน
อ้อ
แต่เด็กที่
ครับ
ที่ไม่สามารถบริหารจัดการเวลาได้ บางคนนะคะ ก็จะอยู่กับเกมนาน แล้วก็ลืมเรื่องของการบ้าน ลืมเรื่องของงานต่างๆไปเลยค่ะ รวมไปถึงเด็กด้วย ด้วยวัยของเด็กอะ การรับรู้เชิงอารมณ์ การจัดการอารมณ์หรือความเครียดหรือปัญหาที่เข้ามามีจำกัด ดังนั้นพอเขามีความเครียดอะ เขาไม่ค่อยมีวิธีระบายออก
อื
ดังนั้นวิธีที่คลายเครียดที่เด็กนึกถึงที่ง่ายแล้วก็เร็วก็คือเล่นเกม
ม เล่นเกมอืม
งั้นพอเด็กเจอปัญหาอาการปรับตัว ความเครียดจากการเรียน ความกดดันจากความคาดหวัง บางทีเด็กก็ยิ่งเข้าหาเกมค่ะแต่จริงๆแล้วเราก็เจอว่ายิ่งเข้าหาเกมมากขึ้น
ครับ
ปัญหาเรื่องต่างๆก็ยิ่งมากขึ้นเหมือน เหมือนกัน แล้วก็อีกปัจจัยเลยคือเป็นตัวโรค
ครับ
มีตัวโรคอื่นๆ โรคจิตเวชเด็กอื่นๆร่วมด้วย เช่น บางคนมีปัญหาของโรคสมาธิสั้นค่ะหรือบางคนมีโรคซึมเศร้า
อื ม ครับ
ซึ่งพอมีปัญหาของตัวโรคอ่ะ ทำให้เด็กอ่ะมาพึ่งพิงเกมมากขึ้น
อืม โอ้โฮ จริง ๆ ปัจจัยนี่มี มีหลาย หลายด้านเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ อ่า ครอบครัว คนรอบข้าง ไปจนถึง อ่า ตัวของเด็กเองด้วยนะครับ เมื่อกี้ อ่า ที่ อ่า พี่ปิ่นบอกว่า ส่วนตัวโรคเองก็มีผลกับการติดเกมด้วยครับ แล้วอย่างใน ในเด็กที่เป็นเด็กพวกสมาธิสั้น หรือว่าที่เขา เอ่อ ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า อะไรอย่างเงี้ยครับ ปัจจัยเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้การติดเกมมันรุนแรงขึ้นไหมครับ หรือว่ายังไงบ้าง?
ก็คือสำหรับในเด็กสมาธิสั้นเราจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยค่ะจะเป็นเด็กที่ไม่สามารถรอคอยได้หรือว่าอดทนรอคอยได้ไม่นานเนาะแล้วก็
ครับ
การเล่นเกมเนี่ยจะเป็นการตอบสนองทันทีเลยสำหรับเด็กสมาธิสั้นก็คือแค่เรากดปุ่มเล่นปุ๊บเนี่ยผลลัพธ์ก็จะตามเกิดขึ้นมาเลยโดยไม่ต้องรอนานนะคะแล้วก็การเล่นเกมเนี่ยมันจะมีความแปลกใหม่ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลายิ่งทำให้เล่นแล้วก็ยิ่งติดมากขึ้นนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย
อื ม อื ม
เขาศึกษามาว่าการเล่นเกมเนี่ยจะทำให้อาการของสมาธิสั้นเป็นมากขึ้นไปอีกและก็ในทางกลับกันนะคะ
อ๋อ
ก็คือเด็กปกติที่เล่นเกมมากๆเนี่ย การทำงานของสมองก็จะเริ่มมีความผิดปกติ มีอาการคล้ายกับโรคสมาธิสั้นได้ เช่น อดทนรอคอยไม่ได้ทำอะไรนานๆไม่ได้
อื ม
ทำงานแบบขอไปทีเพื่อที่จะได้รีบไปเล่นเกมเนาะ แล้วก็ในส่วนของเด็กที่เป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะ เด็กจะมีอาการของโรคก็คือเบื่อเศร้า ท้อแท้ ไม่อยากทำอะไร รู้สึกหมดหวังกับโรคกับโลกในชีวิตจริงนะคะ
ครับ
แล้วก็การเล่นเกมเป็นหนทางการหลีกหนีจากความทุกข์ทรมานที่เป็นอยู่อะค่ะ เด็กก็คืออยากที่จะอยู่ในโลกของเกมปฏิเสธความพยายามในการมีชีวิตอยู่ในโลกของความเป็นจริง เพราะว่าการในเล่นเกมอย่างที่บอกก็คือเด็กจะได้รับการยอมรับจากคนในกลุ่มเกมอะค่ะทำให้เด็กรู้สึกมีตัวตน
อื ม
มี self-esteem ที่เพิ่มขึ้น
ครับ
ทำให้เด็กรู้สึกว่าตัวเองมีตัวตนแล้วก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ แล้วก็แต่ว่าในเด็กปกติที่อยู่ในสังคมนั้นเนี่ย ที่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะ
ครับ
ถ้าไปเล่นเกมไปนานๆเนี่ย ก็จะมีปัญหาเหมือนกัน
อืม
ในส่วนของการสร้างสัมพันธภาพกับคนรอบข้าง
ครับ
แล้วก็หากพอนานๆไปเนี่ย อาจจะถูกกลั่นแกล้งในเกม การติดเกมจนไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนในชีวิตจริงเนี่ย ทำให้ไม่มีเพื่อน รู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยว แล้วก็นำไปสู่ความเป็นโรคซึมเศร้าได้ในที่สุดค่ะ
อืม โอ้โฮ จริง ๆ แล้ว น่าเป็นห่วงตรงที่ว่า เอ๊ะ คนที่ไม่ได้ป่วยเอง ถ้าไปเล่นเกมเยอะ ๆ ก็อาจจะเกิดปัญหาทางจิตเวชได้นะครับ อ อันนี้น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับว่า อ๋อ เกมก็คือสามารถตอบสนองเขาได้ทันที ไม่ต้องรอเห็นผลลัพธ์เลย
ใช่ค่ะ
อย่างงี้ใช่ไหมครับ สำหรับ
ใช่
เด็กที่อาจจะ น้อง ๆ อาจจะมีปัญหาด้านสังคมในโลกความเป็นจริง แต่ถ้าไปอยู่ในเกมแล้วกลับได้รับการยอมรับ หรือว่ามีตัวตน
ค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
ม แล้วถ้าเด็ก ๆ ติดเกมเยอะ ๆ อย่างเงี้ยครับ เขาจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง ถ้าแบบเล่นเกมเยอะ ๆ ไม่สนใจตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็จริง ๆ ผลกระทบมีหลายด้านเลย เอาจริง ๆ ก็คือเริ่มจากตัวเอง เรื่องของสุขภาพ เรื่องของร่างกายอะค่ะเพราะว่าถ้า
ครับ
ถ้าเราเล่นเกมนานมากกว่า สอง ชั่วโมงขึ้นไป แล้วก็เล่นนานติดต่อกันเนี่ย สิบห้า สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นคือการนั่งอยู่นาน ๆ ไม่ได้เคลื่อนไหว
อื
ไม่ได้ออกกำลังกายค่ะ
ม
บางทีเนี่ย อันแรกที่เราจะเจอเยอะขึ้น ถ้าเราสังเกตเวลาเราเล่นมือถือหรือเด็กเล่นมือถือก้มหน้า หลังค่อม
อื
ก้มหน้า
ม
เราจะเริ่มเห็นเด็กเริ่ม เริ่มไปรักษานะ เรื่องของอาการปวดคอ คอบ่าไหล่จริงๆ
อ๋อ
คอบ่าไหล่เนี่ย เรามักจะเจอใน
ผู้ใหญ่ทำไมทำงานเนาะ
วัยทำงานเออ
ที่เราออฟฟิศนั่งทำงานเยอะ
ใช่อ่ะจริงๆเราจะคุ้นกับออฟฟิศซินโดรมในผู้ใหญ่
ๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ?
แต่จริงๆหลังๆเราจะเริ่มเห็นเด็กที่มีอาการแบบนี้เลยค่ะ
ใช่
ปวดต้นคอ
อื ม
อ่า ปวดไหล่ค่ะ ปวดหลัง หรือบางคนเริ่มมีปัญหาเรื่องของหลังค่อม
อ๋อ
ค่ะ อันนี้คือจากการนั่งนานๆ ก้มหน้าอยู่กับมือถืออยู่กับคอมค่ะ
ครับ
ปวดศีรษะ ปวดคอ ปวดหลัง อันนี้มักจะพบ แล้วก็เรื่องของกล้ามเนื้อที่ไม่แข็งแรง เพราะว่าไม่ได้ขาดการออกกำลังกาย บางคนมีนิ้วล็อกนะคะ หรือเรื่องของเขาเรียกว่าขาดสารอาหาร เพราะบางทีนั่งเล่นแต่เกมค่ะ กินข้าวไม่เป็นเวลา
อื
บางทีกินอาหารง่ายๆ
ม
ฟาสต์ฟู้ด
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ แล้วก็ซึ่งพอมันเป็นมากขึ้นนะคะ เรื่องของโรคที่เกิดจากการที่ได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วนน่ะ ก็จะรบกวนตัวเด็กมากขึ้นค่ะ
อื
อ่ะ
ม
อีกอันนึงเลยคงเป็นผลกระทบเรื่องของอารมณ์ สิ่งนี้ที่เรามักจะได้ยินมากขึ้นว่า เออ ทำไมหลังๆเนี่ย เราจะได้ยินว่าเด็กติดเกมมีพฤติกรรมรุนแรง อารมณ์หงุดหงิดโมโห
ครับ
หรือบางทีใช้มีพฤติกรรมก้าวร้าวมากขึ้นค่ะ ก็อย่างที่บอกว่ามันเกี่ยวกับ อ่ะ เรื่องของวงจรในสมองเหมือนกัน
อื
บางทีมันมีผลต่อสารของความสุข
ม
เพราะเขาไม่ได้เล่นค่ะ
ครับ
หรือเล่นมากเกินไป สารตรงนี้มันเริ่มไม่สมดุล เด็กเริ่มมีพฤติกรรมคือหงุดหงิดง่าย แล้วก็หงุดหงิดง่ายมากขึ้นเมื่อไม่ได้เล่นหรือถูกขัดขวางการเล่นค่ะ
อื ม
แล้วก็จะคิดหมกมุ่นอยู่กับการเล่นเกม ดังนั้นพอเขาต้องทำหน้าที่อื่นๆ ต้องไปเรียน ต้องทำกิจกรรมภายในบ้านถูกเบรกอะค่ะ เด็กดูควบคุมตัวเองไม่ได้ค่ะ
อืม
การรอคอย การยับยั้งตัวเองไม่ดีอยู่แล้ว ยิ่งถูกขัดขวางอีก อารมณ์ที่หงุดหงิดอาจจะพุ่งออกมาเป็นพฤติกรรมที่ก้าวร้าวหรือรุนแรงมากขึ้นค่ะ แล้วก็อย่างบางคนพอ พออยู่กับเกมมากๆ บางครั้งในด่านง่ายๆอ่ะมันสนุก แต่พอเจอด่านที่ยากขึ้นนอกจากหงุดหงิด
ครับ
หรือบางคนที่อย่างที่บอกเออถูกกลั่นแกล้งในเกม หรือเริ่มมีปัญหากับสังคมจริงๆ พอไปอยู่ในเกมแล้วเริ่มมีปัญหากับเพื่อนในเกม
อื
เด็กเริ่มไม่มีใคร
ม
แบบนี้ยิ่งมีผลต่ออารมณ์เศร้าโดดเดี่ยวมากขึ้นได้ด้วย
ครับ อืม
ค่ะ อีกอันก็คงเป็นผลกระทบทางสังคมอย่างที่คุณอาจารยาได้เกริ่นไว้ว่า พอเด็กอยู่กับเกมมากๆ หนึ่งคือเสียสังคมในชีวิตจริงละ เริ่มคุย เริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นน้อยลง หรือด้วยอารมณ์ที่มันหงุดหงิดง่ายบางทีเริ่มทะเลาะกับคนอื่นได้ง่าย
ครับ
ก็ยิ่งเข้าหาเกมมากขึ้น แต่นั่นคือโลกที่ไม่ใช่โลกของความเป็นจริง
อืม
เนาะ เพราะฉะนั้นเขาเริ่มพึ่งพิงโลกของเกมมากขึ้นนะคะ ในโลกของเกมมันง่ายตรงที่เราคุยภาษาเดียวกัน เราคุยกันแค่ผิวๆมันเลยรู้สึกว่าเป็นสังคมที่ดี
ครับ
แต่เด็กจะยิ่งขาดการปรับตัวในสังคมจริงๆมากขึ้น
อื ม
หรือยิ่งเกิดความขัดแย้งที่มากขึ้น สุดท้ายนะคะ ก็คงเป็นผลกระทบทางการเรียน เพราะว่าส่วนใหญ่เด็กของเราก็จะเป็นช่วงวัยเรียนนี่แหละ
ครับ
พอเล่นเกมเยอะขึ้น มันมีปัญหาเรื่องของสมาธิค่ะ สมาธิจดจ่อไม่ค่อยดี
อืม
อดทนรอคอยไม่ค่อยได้ แต่การนั่งเรียนในห้องเรียนน่ะ คือการนั่งฟังยาวๆ มีการแลกเปลี่ยนเล็กน้อยล่ะ
อา ครับ
งั้นการจดจ่อในห้องเรียนน่ะจะค่อนข้างยาก ผลการเรียนก็จะตกลงความรับผิดชอบก็ลดลงไปด้วย
อื ม เรียกว่า
เป็นวงกว้าง
เห็นภาพชัดเป็นวงกว้างนะครับ
ใช่
ที่จริง ๆ แล้วบางทีคนใกล้ตัว เด็ก ๆ ใกล้ตัวก็อาจจะเริ่มมีปัญหาแล้วก็ได้นะครับ แล้วแบบนี้ถ้า ถ้าเด็กติดเกมเนี่ย เรามีวิธีการจัดการดูแลยังไงครับ ใน ในส่วนของการรักษา อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็จะมีทั้งในส่วนของการที่พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถช่วยได้เลย
อื
นะคะ
ม
ก็จริงๆทำได้ในหลายๆด้าน อ่ะ ถ้าด้านของพ่อแม่ผู้ปกครองเลยเนี่ย ก็คือการเริ่มในการให้เวลาร่วมกัน การมีกิจกรรมร่วมกันภายในบ้าน
อืม ครับ
ค่ะ คือบางคนไม่รู้จะเริ่มยังไง คือชวนเด็กทำ อ่ะ กินข้าวด้วยกัน ช่วยกันทำกับข้าว ช่วยกันทำงานบ้าน หรือ อ่ะ เล่นเกม เกมง่ายๆเหมือนที่เราเคยเล่น หรือว่าถ้าเดี๋ยวนี้มันจะมีบอร์ดเกม อ่ะ คุณมอสรู้จักใช่ไหมอ่ะบอร์ดเกม
อ๋อบอร์ดเกมครับ
ถ้าสมัยก่อนเราคงหมากฮอตหมากรุกเนาะแต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีการ์ดเกมต่างๆซึ่ง
ประมาณนั้นครับ ครับ
เออ เราดึงขึ้นมาทำได้ มันเป็นเกมก็จริง แต่ว่าเป็นเกมที่เน้นปฏิสัมพันธ์ระหว่างคน เล่นด้วยกัน
อื
เรายังได้คุยกัน
ม
ได้เล่นกัน ได้แชร์กัน อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หรือว่า อ่ะ ออกกำลังกายไปด้วยกัน อันเนี้ยเพิ่มกิจกรรมเหล่านี้ ซึ่งยิ่งถ้าเป็นกิจกรรมที่มีความสนุก ตื่นเต้นเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยทดแทนหรือดึงความสนใจของเด็กอะมาอยู่กับเราได้
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็จริงๆเกมอะมันไม่ได้มีแต่ข้อเสียหรอก เกมมันมีทั้งเกมที่ดีและเกมที่เกิดปัญหา
ครับ
ดังนั้นการที่ผู้ปกครองเนี่ยเข้าไปทำความรู้จักเกมของลูกๆ ลูกเล่นเกมอะไรอยู่ อ่ะ ช่วยเขาสกรีนว่าเกมที่เขาเลือกมาเล่นเนี่ยเหมาะสมกับช่วงวัยเขาไหม เกมเหล่านั้นเป็นเกมที่ช่วยเพิ่มพูนทักษะอะไรบ้าง
อ
บางเกมช่วยเรื่องของการวางแผน
ืม
การใช้ความคิดสร้างสรรค์ การคิดวิเคราะห์มีค่ะ มีเกมแบบนี้เหมือนกัน แต่บางเกม อ่ะ โอเค อันนี้ดูรุนแรง ภาพน่ากลัว อันนี้ผู้ปกครองก็ต้องช่วยคัดกรอง ในบางเกมเราเล่นกับเขาได้นะ หนึ่งคือจะได้คุยกับเขาได้
อืม
แชร์กับเขาได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะได้เหมือนรู้ว่า รู้จริงๆว่า เออ อันนี้มันมีปัญหา หรือจริงๆไม่ได้มีปัญหา
อื
ค่ะ นอกจาก
ม
นอกจากนั้นเนี่ยยังทำให้เราได้มีเวลาเล่นกับเขา อย่างที่บ้านเองก็เหมือนกันว่า เออ เราก็เล่นกับเขานะ
ครับ
แต่คงเล่นเป็นบางเกมเพื่อบางทีเราก็จะได้คุยกันได้
อา อาจจะ
แล้วเขารู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกัน
ครับ
ดังนั้นพอเรา เราบอกเขาเรื่องของการจัดการเวลา การจัดการเรื่องเกม มันเป็นทั้งแบบอย่าง แล้วเขาก็รู้สึกว่าเป็นเพื่อนที่ เออ เขาอยากฟังแนวทางปฏิบัติด้วยค่ะ อีกอันนึง เวลาเด็กยังควบคุมการเล่นเกมไม่ได้ เราอาจจะต้องช่วยกำกับเวลาแต่คุยกันให้ชัดเจนก่อนที่จะให้เริ่มเล่น
ครับ อืม
เช่น ให้เล่นวันละเท่าไหร่ เล่นได้ช่วงเวลาไหน ถ้าหมดเวลาแล้วเราจะเตือนกันแบบไหน ซึ่ง
อืม
ทำไปด้วยกัน บางที บางทีอย่างที่บอกบางบ้านคุณพ่อคุณแม่ก็เล่น บอกลูกหยุดแต่
ตัวเองเล่นอยู่ <chuckles>
เรายังเล่นอยู่ใช่ ก็คือทำไปด้วยกัน เป็นแบบอย่างไปด้วยกัน แล้วแล้วเขาเรียกข้อตกลงของเราอ่ะ
ครับ
มันจะได้หนักแน่น สุดท้ายต่อให้เกมยังคง ยังคงทำให้ เอ่อ เด็กอาจจะยังหยุดพฤติกรรมไม่ได้ เด็กอาจจะยังมีพฤติ อ่า มีปัญหาจากการเล่นเกมอยู่ อย่าใช้คำพูดรุนแรงอย่าโทษแต่ว่าเกม
อืม
แต่กลับมาสำรวจปัญหามานั่งคุยกันจริงๆว่ามันเกิดจากอะไร
ครับ
เช่นอย่างที่บอกว่าบางทีเราอยากให้ลูกเลิกเล่นเกม แต่เราไม่เคยสร้างข้อตกลงกันอย่างจริงจัง หรือบางทีเราอยากให้ลูกเลิกเล่นเกมอ่ะ แต่เราไม่เคยมีเวลาที่จะทำกิจกรรมทางบวกเลย ดังนั้น
อืม
ต่อให้ลูกไม่เล่นเกม แต่ลูกก็ไม่รู้จะทำอะไร สุดท้ายเขาก็เบื่อก็เครียดก็เหงา
ครับ
เขาก็วนไปหาเกมอยู่ดี
อื
ค่ะ
ม จริง ๆ แล้วเราจะมองแต่ตัวเด็กเองอย่างเดียวก็คงไม่ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่สาเหตุที่บอกไป ไปตอนแรก มันมาจากสิ่งแวดล้อมสิ่งรอบข้างด้วย เพราะฉะนั้นการดูแลเด็ก หนึ่ง คนที่ติดเกม หรือว่าอาจจะมีเริ่มมีปัญหาเรื่องการเล่นเกมเนี่ย มันก็คงต้องดูแลกันแบบรอบด้าน ใช่ไหมครับ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วย ทั้งตัวเด็กด้วยนะครับ
ที่สำคัญเลยก็คือ
ครับ
ไม่อยากให้พ่อแม่มองว่าลูกเป็นเด็กติดเกมอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าในการติดเกมนั้นเนี่ยอาจจะมีโรคทางจิตเวชซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ
อืม อ๋อ ครับ
ก็คือถ้าพ่อแม่สังเกตเห็นว่าลูกมีอารมณ์ที่หงุดหงิดก้าวร้าว หรือว่ามีอาการซึมเศร้ามากขึ้นเนี่ย อาจจะมาปรึกษาจิตแพทย์เด็กเปิดให้บริการทุกวันพุธและวันศุกร์
ครับ
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบสี่นาฬิกานะคะหรือว่าสามารถโทรปรึกษาได้ที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ ห้า สาม เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หกศูนย์ห้าสองสี่ จิตเวชเด็กและวัยรุ่นได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ จริง ๆ แล้วเขา สาเหตุจริง ๆ เขาอาจจะไม่ได้ติดเกม แต่อาจจะเป็นปัญหาที่บอกเบื้องต้น อาจจะมีสมาธิสั้นหรือเปล่า หรือว่าช่วงนี้เขาอาจจะอยู่ในภาวะซึมเศร้าหรือเปล่า อะไรเงี้ย ใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาอาจจะแค่ใช้เกมเป็นตัวช่วยทำให้เขามีความสุข อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมครับ แต่ว่า โอ้โฮ ถ้ามีปัญหาเนี่ยสามารถโทรมาสอบถาม แล้วก็ติดต่อที่โรงพยาบาลสวนปรุงได้เลยนะครับ
ได้ ค่ะ
ในวันพุธและวันศุกร์ ใช่ไหมครับ ที่มีจิตแพทย์เด็ก
ใช่ค่ะ
อ่า ออกตรวจอยู่
ออกตัว
ครับ ก็วันนี้เรียกได้ว่า ได้ความรู้นะครับ แล้วก็ได้บางสิ่งบางอย่าง บางเรื่องเราก็ โอ้ เพิ่งรู้นะครับว่า อ่า จริง ๆ ในการติดเกมมันก็มีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เด็กติดเกมได้นะครับ แล้วก็การดูแลเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่อยู่รอบข้างนะครับ ที่ต้องดูแลเด็ก ๆ เนี่ยครับ ก็วันนี้ประเด็นเรื่องของเด็กติดเกมนะครับ ก็ยัง ยังคงเป็นปัญหาแล้วก็ยังเจออยู่ได้ในทุกวันนะครับ ต้องขอขอบคุณ อ่า วิทยากรแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านด้วยนะครับ และสำหรับท่านผู้ฟังสามารถติดตามรายการ Mental Health Around ของเราได้นะครับ เราจะมีหัวข้ออะไรสนุกๆมาพูดคุยกันนะครับ ติดตามได้ทาง YouTube โรงพยาบาลสวนปรุง หรือว่า Facebook นะครับ โรงพยาบาลสวนปรุง เราก็จะคอยอัปเดตให้ความรู้กับทุกท่านตลอดนะครับ สำหรับวันนี้รายการ Mental Health Around ของเรานะครับ ผมมอสนะครับ แล้วก็วิทยากรทั้งสองท่านต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ